คุณผู้ชมฮะอีกเหตุการณ์หนึ่งอันนี้เกริ่นเอาไว้สักนิดหนึ่งแล้วนะครับทางตำรวจปราบปรามการค้ามนุษย์เขามีการไปจับกุม ผู้ชายคนหนึ่งฮะผู้ชายคนนี้เนี่ยเกี่ยวกับการ เอาพวกคลิปภาพลามกอนาจารของเด็กผู้หญิงนะฮะอายุต่ำกว่า18 ปีเนี่ยเอาไปขายครับเพื่อทำเงิน และปรากฏว่าพอไปจับผู้ชายคนนี้ปุ๊บเนี่ยตำรวจก็สืบสาวต่อไปนะครับจนไปเจอว่าเวลาขายคลิปเนี่ย เงินที่ถูกโอนเข้าไปโอนไปยังบัญชีปลายทางเนี่ยมันเป็นของคนชื่อนี้เนี่ย นะฮะก็เลยพยายามจะตามหาว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครจนสุดท้ายตำรวจไปแฝงตัวในกลุ่มไลน์เป็นกลุ่มลับนะครับกลุ่มนี้มีการขายคลิปเด็กอายุต่ำกว่า18 ปีและเป็นคลิปพวกลามกอนาจารนะฮะ ขายแบบ มีหลายเกรดนะคุณผู้ชมครับมีทั้ง ราคาแบบธรรมดาคือ100 บาทต่อเดือน ราคาแบบกลุ่มใหญ่คือ200 บาทต่อเดือนแล้วก็ราคาแบบ VIP คือ300 บาทต่อเดือน คุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่เข้าไปแฝงตัวในกลุ่มไลน์กลุ่มนี้นะฮะเป็นกลุ่มลับชื่อว่า Little Angel แล้วปรากฏว่าพอเจ้าหน้าที่เข้าไปแฝงตัวเนี่ยมันมีการส่งคลิปให้กับลูกค้าจริงๆฮะหนึ่งในนั้นเนี่ยหนักสุดคือเด็กอายุ12 ปี ที่โดนถ่ายคลิปอนาจารแบบนี้แล้วถูกนำมาขายนะฮะตำรวจเลยมีการวางแผนแล้วก็มีการขอศาลอนุมัติออกหมายจับนายอภิสิทธิ์อายุ 29 ปีนะครับในข้อหาครอบครองสื่อลามกอนาจารเด็กเพื่อแสวงหาประโยชน์ทางเพศและเพื่อการประกอบทางการค้านี่นะฮะ บุกไปจับกุมนะฮะในบ้านหลังหนึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ไปค้นด้วยนะครับเห็นบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยไปเจอ คลิปภาพเป็นไฟล์ลามกอนาจารของเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีจำนวนมากกว่า 1,000 คลิปนะฮะโอ้โห พี่ไปเอามาจากไหนอ่ะเป็นพันคลิปเลยอ่ะ คุณผู้ชมฮะสอบถามตัวนายอภิสิทธิ์ผู้ต้องหาเจ้าตัวยอมรับนะครับว่าเป็นคนก่อตั้งกลุ่ม LINE Little Angel เพื่อขายคลิปลามกอนาจารของเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีนี้ด้วยตัวเขาเองนะครับ แต่เขาบอกว่าเขาเนี่ย ไม่ได้เป็นคนไปถ่ายคลิปลามกอนาจารด้วยตัวเอง ไอ้คนถ่ายเนี่ยคือคนที่โดนจับไปคนแรกนะฮะ คนที่โดนจับคนแรกก็คือนายสมทรงคนนั้นน่ะเป็นคนที่ล่อลวงเอาเด็กแล้วมากระทำอนาจารแล้วก็ถ่ายคลิป แล้วตัวนายอภิสิทธิ์เนี่ยไปซื้อต่อเข้ามาอีกทีนะฮะตำรวจจับสมทรงก่อนแล้วขยายผลจนมาจับคนนี้แหละครับโอ้ ดูซับซ้อนเนาะแต่สุดท้ายจับได้นะครับโดยเจ้าตัวบอกว่าเขาซื้อต่อมาปุ๊บก็ตั้งกลุ่มและก็ขายให้กับลูกค้าที่มีความนิยมชมชอบเรื่องคลิปลามกอนาจารของเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับถามว่าขายแล้วเอาเงินไปไหน เจ้าตัวอ้างบอกว่าผมแค่พยายามจะหาเงินเนี่ยเอามาเลี้ยงลูกสาววัยเพียงแค่10 ขวบเท่านั้นเอง คุณผู้ชมครับเจ้าตัวมีลูกอายุ10 ขวบและเป็นลูกสาวนะครับ แต่ไอ้คลิปที่เอามาขายหาเลี้ยงลูกเนี่ย ก็คลิปเด็กสาวเหมือนกันอายุ10 กว่าปีทั้งนั้นเลย เนี่ยไม่รู้ว่าเจ้าตัวรู้สึกยังไงบ้างนะครับที่หาเงินด้วยวิธีนี้แล้วเอามาให้ลูกอ่ะ ในขณะที่ตอนตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบที่บ้านคุณผู้ชมมาเห็นคอมใช่ไหมเครื่องนี้ เจ้าหน้าที่ไปค้นคอมเครื่องนี้นะครับไม่เจอไฟล์ลามกอนาจารเลย เจ้าตัวบอกว่าคอมเครื่องนี้คือคอมที่ลูกสาววัย10 ขวบใช้นะครับใช้เรียนใช้เล่นใช้อะไรก็ว่ากันไป เลยไม่มีไฟล์ลามกอนาจารคือเจ้าตัวแยกลูกสาวออกจากสิ่งที่ตัวเองทำนะครับก็คือเอาคลิปลามกอนาจารเนี่ยเก็บไว้ในโทรศัพท์มือถืออย่างเดียว แล้ววินาทีที่ตำรวจไปจับกุมเนี่ยปรากฏว่าภรรยาของตัวนายอภิสิทธิ์ผู้ต้องหาเนี่ยก็อยู่ด้วยนะครับ
แค่ก็อาจจะผิดเพราะว่าแฟนเราไปทำความผิดมาใช่ไหมล่ะ
ก็พยายามจะพูดตัดพ้อออกมา นะฮะจนเจ้าหน้าที่เนี่ย
อันนั้น
ตำรวจเขาไม่ได้กลั่นแกล้งไม่มี
ต้องเข้าไปปลอบเลย ที่ต้องจับ
ใช่
ใครกลั่นแกล้งเลย
นะครับลองดูจังหวะนี้หน่อย
มันเป็นความผิดที่น้องทำมาก็ค่อยๆแก้กันไปเดี๋ยวรอบนี้ถ้ารวม 20,000
พี่หนูสาไปเปิดบัญชีเพื่อจะทำงาน
จ้าพี่เข้าใจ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 น้องเข้าใจ
แล้วรอบนั้นก็เจอเหตุการณ์แบบนี้หนูแทบกระอักแล้วมาเหตุการณ์แบบนี้หนูก็แทบกระอักอีก
คือ ไม่มีใครกลั่นแกล้งเลยมันเป็นความผิดที่น้องเขาทำมาก็ค่อยๆแก้กันไป
ใช่ ติดคุกเหรอ
ใช้พวกแฟลชไดรฟ์อะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็ไม่พี่ไม่รู้ว่าในชั้นศาลอ่ะศาลเขาจะพิพากษา
ไม่มีครับไม่มีเลย เพราะส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ใช้คอมอยู่แล้วครับเพราะคอมส่วนใหญ่ก็ลูกสาวจะเป็นคนนั่งเขานั่งดู
นะ ก็เดี๋ยวศาลก็จะดูเองว่าพฤติการเหมือนสารวัตรแก
ไอ้ YouTube อะไรของเขาของกระเป๋า
เนี่ยครับภรรยาผู้ต้องหาก็บอกโอ้ยเจอแบบนี้กระอักเลยอ่ะนี่นะฮะเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยจะดี แต่สุดท้ายเนี่ยก็จำเป็นต้องจะดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับเพราะสิ่งที่ทำคือมันผิดกฎหมายจริงๆนะครับลองคิดดูใหม่นะฮะหาเงินเลี้ยงลูกสาววัย10 ขวบแต่เอาคลิปเด็ก10 กว่าขวบเนี่ยคลิปอนาจารเนี่ยไปขายนะฮะ ประมาณนี้จับแล้วนะครับ